อ่ะ เริ่ม
มาเด้อ มื้อนี้สิมาเฮ็ดป่นไก่ ป่นแห้ง ป่นไก่ คั่วหมากพริก ตำหมากพริกเรียบร้อยแล้ว สับไก่ให้มันละเอียด นี่แหละป่นไก่บ้านๆ เฮา
ไก่เหนียวเนาะ
ไก่เหนียวจ้ะ ต้องสับแหน่จักหน่อย โอเค ไปเบิ่งเลยจ้า มาเลย มาตำเลยจ้า อันนี้ตำหมากพริกไว้แล้ว เหลือแต่ยั่วต่อมไก่
หมากพริกเฮาคั่วไว้เนาะ
คั่วหมากพริกแล้วก็หัวหอม หัวหอมปิ้ง ขามเปียกเด้อนี่ ใส่มะขามเปียกนำ ออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ แหน่จักหน่อย ปลาร้า ปลาร้านิดนึง ปลาร้าต้มนี่แหละ น้ำปลา เกลือนิดนึง ตำเลยจ้ะ
ป่นไก่
ชูรสใส่แล้วเด้อ ชูรสใส่กับมะพริกตำไปแล้ว บ่ได้ลืมเด้อ
ประมาณนี้เนาะ โอ้ย แซ่บอยู่ดอก ใส่แล้ว
หอมผักชีเฮา เรียบร้อยจ้า
ได้ ได้
มื้อนี้ทรงสิเผ็ดแหน่จักหน่อย อยากกินรสจัด โอเคจ้า
เรียบร้อยจ้า ครับ